สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับช่องสีช่าพาตะลุยค่ะ วันนี้นะเราไม่ได้มาขายของนะคะ วันนี้เราจะมาดูรถบ้านกันค่ะ
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
เราอยู่ที่เต็นท์ออนอีวันค่ะ
อ่า เป็นเต็นท์ขายรถใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เราไม่ได้มาขายรถนะ
ใช่ วันนี้จะมาดูรถบ้านกันนะคะ
อ่า
งั้นเราไปดูกันเลยรถบ้าน นี่เดี๋ยวเรามาเปิดประตูกันเลยนะคะ
เดี๋ยวสิเพื่อนๆยังไม่เห็นเลย
เนี่ยเป็นแบบนี้
ไหนไหนพาเพื่อนๆดูรถบ้านก่อน
นี่รถบ้านจะเป็นอย่างนี้เลยใหญ่มาก
ไหนหันหน้ามาหน่อย
หน้ารถคันใหญ่มากแล้วก็จะมาดูกัน
อ่า เดี๋ยวเราพาเพื่อนเพื่อนดูรอบๆรถบ้านก่อนสิเออ
เอาดูรอบๆรถกันด้านหน้าก็จะเหมือนใช่ปะ
อันนี้เอาไปทำอะไรอ่ะ ไปทำอะไร
อันนี้ไว้ขับรถ ด้านหน้าขับรถส่วนด้านหลังอะแบบสบายๆอะชิวๆ
ชิวๆชิวๆเลย แล้วพีทอ่ะทำไมทำไมชอบรถบ้านคันนี้ทำไมชอบอ่ะหื
เพราะว่ามันมีเตียงนอนนอนได้หลายคนน่ะ แล้วก็มีที่นั่ง มีห้องน้ำมีที่ล้างมือ
มีอะไรบ้างในรถมีอะไรบ้าง
ตู้เย็น
แล้วก็มีมีที่อาบน้ำด้วย
มีที่อาบน้ำด้วยเหรอ ใช่เปล่าหลอกเพื่อนๆปะเนี่ย เดี๋ยวดิมานี่ก่อนมาบอกเพื่อนๆก่อนมีอะไรบ้างเร็ว มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
มีตู้เย็นด้วย
แล้วก็มีโต๊ะอาหาร
มีตู้เย็นด้วยเหรอ
แล้วก็มีตู้เย็น
ใช่
มีโทรมีทีวีด้วย
ใช
ใช่ค่ะ
่
มีวิทยุด้วย
ใช่ เอ้ย มีมีไมโครเวฟด้วย
มีไมโครเวฟด้วย
ใช่
แล้วห้องน้ำมีไหม
มี
ก็มี
มีค่ะ
มีห้องน้ำด้วย
มีฝักบัวด้วย
ใช่หรือเปล่า นี่มันใช่หรือเปล่า
ไม่ได้โมนะคะ
หลอกหรือเปล่า
ไม่ได้หรอก
รถอะไรจะมีครบได้ขนาดนี้
ตรงบ้านถ้าเขาเหมือนกับบ้าน
หลอกเพื่อนๆใช่ไหมนี่หลอกเพื่อนๆใช่ไหม
ไม่ได้หรอก
หลอกเพื่อนๆแน่นอนเลยเนี่ย
ไม่ได้หรอกค่ะ
ไม่น่าเชื่ออ่ะ
ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีใครเชื่อก็ไปดู
นี่มันรถยนต์นะ
ไม่มีใครเชื่อก็ไปดูสิ
นี่มันรถยนต์นะ เอาเดี๋ยวก่อนมาบอกเพื่อนๆก่อนสิทำไมมันมีที่ล้างจานด้วยเหรอ
มี
มีที่ล้างจาน มีห้องน้ำ มีห้องนอน มีห้องรับแขก รถคันแค่เนี้ยมันจะมีได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ไม่น่าใช่มั้ง
ใช่สิ
หลอกเพื่อนๆแน่นอนเลยอ่ะ
ถ้าไม่เชื่อก็ไปดูในรถบ้านได้เลย ไป
อ่าไปไปไปพาเพื่อนๆไปดู พาเพื่อนๆไปดู
ก่อนนะ
อ่ะถอดรองเท้า อ่ะก่อนอื่นถอดรองเท้าอ่ะ
อ่ะเปิดประตู
เปิดประตู เปิดประตู อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวป้าป้าเปิดให้
เปิดได้ไหม
อ่ะโอเค อ่า
นี่
ไหนดูซิไหนดูซิเป็นอย่างที่คุยไว้ไหม
เปิดมาก็จะมีอยู่ทางเลย
ไหนดูซิไหนไหนขึ้นมาทีละคนอ่ะ
นี่ค่ะ
หันหน้ามา หันหน้ามา หันหน้ามาก่อน หันหน้ามาก่อนเดี๋ยวเพิ่งเปิด อ่า หันหน้ามาก่อน
นี่นะคะในรถ
โอ้ยในรถ นี่ขึ้นได้กี่คนเนี่ย รถขึ้นได้กี่คน
โอ้โหได้หลายคนเลยแล้วคือที่นั่งกว้างมาก
อ่าอ่าเดินเข้าไปไหนเดินเข้าไปข้างใน
มีตู้เย็นเลยนะคะ
ไหนเดินเข้าไปข้างใน
อ่ะงั้นเราไปดูดูรอบๆ
ไหน อ่าไหนดูที่นอนก่อนดูที่นอนก่อน
ที่นอนนี่ค่ะ
ดูที่นอนก่อน
คือนอนได้กว้างมากหลาย
ไหนนอนนอนในนอนนอนให้ดูหน่อย
หลายที่นอน
นอนได้กี่คน
ก็คือนอนได้เป็นสิบสิบคนอะนอนชิดกัน
ฮะ
นี่
นอนได้กี่คนเนี่ย
นี่ได้ได้หลายคนเลยเนี่ย
โอ้โห
แล้วก็มีผ้าให้ด้วย
มีผ้าห่มด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โหไหนไม่เห็นเพื่อนๆไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ
นี่
โอ้ยมันนอนนี่นี่นี่สามคนยังนอนได้สี่คนห้าคนก็ต้องนอนได้นะ
เนี่ยเนี่ยนอนได้ประมาณสิบสี่คนนะ
โอ้ยมีมีหน้าต่างด้วยนะ มีหน้าต่างให้มองออกไปข้างนอกด้วยโอ้โห
นี่มีหน้าต่าง เวลาเหมือนเหมือนว่าเพิ่งตื่นมา เออที่นี่
แสงเข้าใช่ไหมแสงส่องผ่านใช่ไหมเราก็จะรู้ว่าเช้าแล้วใช่
ใช่ ใช่
มี
ไหม
ใช่แล้วมี
มีห้ามาเลย
ปิด
โอ้ยมีสองฝั่งเลย
มีห้ามาเลยนะคะ
อ๋อ นี่ผ้ามาไปปิดให้มืดใช่ไหม
ใช
ใช่
่
ปิดให้มืด
เวลา เวลาเวลาเรากินข้าวเราก็ไม่เราก็ไม่ลงข้างล่างเลย
อ่าไหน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 เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปดูก่อนขึ้นไปนู่นก่อนเดี๋ยวปะไหนไหนนี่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 ที่นั่งพักผ่อนใช่ไหม
ใช่
ใช่
ไหนอ่าไหนไหนไหนนั่งให้เพื่อนๆดูหน่อยไหนนั่งให้เพื่อนๆดูหน่อย
เวลาเราไปที่ไหน
นี่มันนั่งได้หลายคนมากเลย
โอ้โห
แบบแล้วมันมีตรงนี้ด้วยนะ
ไหนครับมันมีอะไรครับอุ้ยมีเก๊ด้วยมีมีนี่มี
แล้วก็มี
มีกล่องเก็บด้วยมีโหมีเครื่องมือครบเลย โอเค ให้เพื่อนๆดู
เดี๋ยว เดี๋ยวหนูจะพา
ปิดไว้อ่าไหนหนูนั่งไหน ไหนน้องพิมพ์นั่งตรงนั้นใช่ไหมน้องพิมพ์นั่งตรงนั้นใช่ไหม
นี่พี่เลือกเลยสิ
อ่ามาดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ พอลงจาก
มันสามารถเดินได้นะ
ไหนตรงนี้ก็นอนได้ใช่ไหม
คือกว้างมาก
เดี๋ยวจะ
โอ้โ
อ่ะ
พาไปดู
ห
ที่บอกไปนะว่ามันมี
อันนี้ห้องน้ำ
ใช่ มีฝักบัว
โอ้โห
ฝักบัวอยู่ตรง
มีฝักบัวด้วย มีผ้า มีครบเลยอ่ะโอ้โ
นี่มี
เวลา
ห
ครบทุกอย่างเลย
เวลาเรา
โอ้โห
เวลาเราปวดฉี่นะ
แล้วก็มีที่ล้างมือตรงนี้ด้วย
เดี๋ยวก่อนไหนเพื่อนๆดูห้องน้ำก่อนไหนเพื่อนๆดูห้องน้ำก่อนว่าสวยขนาดไหนอ่ะออกมาก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆดูห้องน้ำโอ้โห เป็นไงครับ มีห้องน้ำมีชักโครกโอ้โหมีกระจกสวยเลยอ่ะ
สวยมาก
นี่เหมือนในเครื่องบินเลยนะเนี่ย
อืมเหมือนในเครื่องบินมากอะ
เหมือนในเครื่องบินเลย โอ้โหดูสิ
เหมือนเครื่องบินส่วนตัว เครื่องบินส่วนตัว
อืมอะไรไปห้องน้ำไปห้องน้ำ
มีทีวีด้วยนะคะ
โอ้ยไหนดูทีวีหน่อยไหนดูทีวี
นี่ทีวี
มี I M
โอ้ มีทีวีด้วยโอ้ย
ไม่มี I M 9
ไหน มีตู้ไมโครเวฟด้วย
อันนี้คือไมโครเวฟ
มีตู้ไมโครเวฟด้วยข้างบนมีอะไรอ่ะข้างบนมีอะไร
มีไฟ
อันนี้เหมือนจะเป็นที่เก็บของ
โอ้มีตู้เก็บของ
ป๊าป๊าแล้วก็อันนี้มีไฟด้วย
โอ้โห เปิดไฟไว้เปิดไฟไว้อ้าวโอ้ยมีที่ล้างมือด้วย
เปิดไฟได้ด้วย
นี่ไม่ใช้ได้จริงนะคะเนี่ย
นี่ใช้ได้จริง
โอเค น้ำใช้ได้จริงด้วยโอ้โห
มีนี่ไง มันมี I อินวันเลยนะคะ
ก็สามารถกดออกน้ำได้ด้วยนะ
โอ้มีน้ำมีนี่มีอะไรด้วย
ไม่เอาอินวัน
มี all in one โอ้โห
จะไปโชว์นี่มีตู้เย็นด้วยนะ
อือหือ โอ้โห
มีตู้เย็นด้วย
นี่มีมีมี
อย่าอย่า
นี่มีมีนี่คืออะไร
อันนี้เวลาเห็นไฟไหม้แล้วก็ฉีดเลย
ไฟไหม้ใช่ไหม โอ้ยมีครบเลย มีระบบครบเลยโอ้มีแอร์
แต่เราจะแล้วก็มีแอร์มีอันนี้เป็นรีโมทแอร์
แอร์เย็นมาก แอร์เย็นไหม
เย็นมาก
ตอนเนี้ยตอนนี้แอร์เย็นไหม
เย็นมาก
ไหนดู ดูให้เพื่อนๆดูหน้าดิว่าเหงื่อแตกเปล่า
ไม่เหงื่อแตกเลย
ไม่เหมือนแต่
ไม่มีใครเหงื่อแตกอ่ะปิดประตูพีชปิด
ตอนนี้
อ่ะปิด
ประตู
รถไอติมมาแล้ว
ประตูก่อน
น้องพีชปิดประตู
อยากกินไอติมอ่ะ
อยากกินไอติมไม่ได้นี่เพื่อนๆรอดูอยู่จะกินไอติมได้ยังไง
อ่าปิดผ้าม่านได้ไหมคะ
ฮะ ปิดปิดประตูเลย ปิดประตูเลย
ปิดปิดผ้าปิดผ้าม่านได้ไหมคะ
ปิดประตูเลย
ปิดผ้าม่านปิด
ไหนไหนลองนั่งให้เพื่อนๆดูซิไหนนั่งนั่งให้เพื่อนๆดู
นี่ สมมติเราแบบไม่มีอะไรทำเราก็ดูรอบๆได้
เร็ว โอ้โห นี่ถ้าเราไปต่างจังหวัดสบายเลยใช่ไหม
แต่แต่เชียวแต่
ใช่
โอ้โห
ไปอยู่อยู่ชื่อมันเจียวก่อนนะคะว่า
ก็คือ รถนี้อ่ะป๊าป๊าก็ขายอยู่เลยใช่ไหมแต่ว่าไม่อยากให้ขายไปเลยเพราะชอบมาก
มันบ้านมาก
ชอบมากเลยใช่ไหม
ใช่
มันมันเปิดนะตรงนี้มันเปิดออกได้ด้วยนะเวลามีรถไอติมมาแล้ว
เก็บ
แล้วเรา
แล้วก็สั่งได้เลย
ไหนไหนต้องเปิดสั่งไอติมสิไหนต้องเปิดสั่งไอติมสิ
อ่ะเปิด
อืมเปิดสิเปิดอ่ะ
เอ้ยชิ
เปิดยังไง
เอ้ยเออ
เปิดให้เพื่อนๆดู
มันแข็งมาก
เดี๋ยวนี่ต้องกดปุ่มนี้ครับอ่ากดปุ่ม
อ๋อ
กดปุ่มนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวหลบอ่ะ
หรือว่ายังไง อ่านี่
กดปุ่ม อ่ะได้ได้ไหมได้นี่อีก มีนี่อีกครับ มีด้านข้างอีกครับ
เยอะเนาะ
อ่า เปิด เปิดด้านข้างครับ กดปุ่ม อย่าเพิ่งใจเย็นๆครับ นี่เราต้องกดปุ่มนี้นะครับ กดปุ่ม เสร็จ กดปุ่ม อ่า กดปุ่มเสร็จดันออกไป
เออ
อ่า ใครจะสั่งไอติม
หนู
หนู
อ่า ไอติมมาแล้วครับ
ค่ะ
เอาอะไรครับ เร็ว
จะจะเอา
เอาวานิลากับกะทิ
วานิลาไก่ที่ถ้วยหนึ่งเอาอะไรอีก
หนูเอาเหมือนเดิมเอาช็อกโกแลตกับ
โยโยโยจับจับนี่หน่อยครับ อ่าเดี๋ยวพี่โย
พูด
นี่ไง
เดี๋ยวพี่โยจะจับไปให้
จะเอากินน้ำมันหนูไม่เอาไอติม
อ่าโอเค นี่นี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู เป็นไงครับ เปิด
แต่หนูไม่อยากกิน
เปิด
นี่
แต่หนูไม่อยากกินไอติม
เปิดเปิดหน้าต่างด้านข้าง สั่ง
แต่หนูไม่อยาก
ใช่
สั่งไอติมได้ด้วย
สั่งได้เลย
สั่งไอติมได้ด้วย
แล้วเนี่ย เวลาเราอ่ะ ไม่อยากให้ยุงเข้าก็ปิดเลย
อย่าอย่าทำแบบนั้นครับมา ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด
แต่ว่า แต่ว่าไม่ต้องปิดนะตอนนี้
อ่าแต่ว่ากลางคืนมีมุ้งลวดนะครับเห็นไหมมีมุ้งลวดด้วย
แต่แต่แต่ยังไม่
มีมุ้งลวดมุ้งลวดก็
เวลาเราต้องการอากาศอ่ะเราก็แบบเปิดมาไม่ให้ยุงเข้าด้วย
อ่า อ่า โอเค
แต่แต่ฉันไม่กินไอติมนะคะแต่
มุ้งลวดโอ้มีมุ้งลวดครบเลย
แต่ ป๊าป๊าแต่ฉัน แต่พิมมันไม่อยากกินไอติม
เอาตอนนี้เราเอาขึ้นก่อน
ทำไมอ่ะ
อยากอยากเล่นดีน้ำมัน
ฮะ
ไม่แล้ว
อยากเล่นดินน้ำมัน
ไม่เอาไม่เอา
พี่โยมีดินน้ำมันไหม
นี่
เอาเหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่กับช็อกโกแลต
มีดินน้ำมันไหม ซื้อมายังดินน้ำมัน
ยังไม่เอายังไม่เอา
โอ
ถ้างั้นอย่ามาขอนะ
้
แต่
นี่
อ่ะ
เอาดินน้ำมันให้หน่อย
ไอติม
ไอตีมากินให้เพื่อนๆดู
เอาดินน้ำมัน เอาดินน้ำมันให้หน่อย
นี่
กินให้เพื่อนๆดู
ดินน้ำมันป้าป้า
เอา
เอาดินน้ำมันเปิดเได้ด้วยน้ำมันกินน้ำมัน
เอากระดาษมาหน่อยดิกระดาษมาหน่อยกระดาษกระดาษ
เอาที่น้ำมัน
อ่าอ่าเดี๋ยวเราจะวางกระดาษก่อนเพื่อที่จะไม่ให้ไม่ให้เลอะนะอ่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นดินน้ำมันให้เพื่อนๆดูเอากระดาษวาง
นี่ไอติม
พีทเอาเอาไอติมไหมครับน้องพีทเอาไอติมไหม
เอาไอติ
ไม่เอา
สองถ้วยพอสองถ้วย
นี่ไอติม
โอ้เดี๋ยวกินไอติมให้เพื่อนๆดู
สามารถกินได้เลยนะ
อร่อยมาก
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ นี่นี่กินไม่ได้นะดินน้ำมันอันนี้กินไม่ได้ปิดเลยครับ
ไปเลย
ปิดเลย
อ่ะแล้วล็อกกดปุ่มล็อก เดี๋ยวเรากดปุ่มล็อก
ป๊าป๊า
อ่า เรากดนี่อ่าโอเค เรียบร้อยครับ เราล็อกปิดแล้วอ่าเราปิด เปิดแล้วเดี๋ยวให้พี่แพรวเปิดให้พี่แพรวแกะแกะดินน้ำมันเร็วอ่าแล้วแบ่งกันเล่นไหนเล่นให้เพื่อนๆดู
นี่
อ่ะพีชกินไอติมระหว่างรอพี่แพรวแกะพีชกินไอติมอ่า
เดี๋ยวจะแจกให้นะเดี๋ยวจะแจก
อร่อยไหมครับพีช
เอ้ย
อร่อยไหม
ช้อนเลย
อ่าเดี๋ยวขอนับก่อนถ้าถ้ามีกี่อันน่ะ เราก็จะได้แบ่ง
ช้อนเลย
อ่าใช่มีช้อนตักด้วยนะ ต้องเล่นในกระดาษเท่านั้นนะครับ ห้ามเล่นบนโต๊ะนะ
เรามีอยู่เจ็ดอัน
ใช่
อ่ะสีนี้อ่ะเลือกกันเลย
พี่อ้าสีชมพูนะ
อ่าใครเอาสีอะไรแพรเอาสีอะไร
นี่สี
ไหนให้เพื่อนๆดูให้เพื่อนๆดูแพรเล่นเล่นสีอะไร
ส้ม นี่
สีแดง
สีแดงกับสีม่วง
สีแดงกับสีม่วงอ่ะน้องพิมพ์สีอะไร น้องพิมพ์สีเขียวสีส้มสีน้ำเงิน
เลย
น้องพีชอ่ะ
สีเหลืองกับสีชมพู
สีเหลืองกับสีชมพูอ่ะ
เดี๋ยวนี้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะไม่เท่ากัน
โอเคโอเค อ่ะไหน
อ่ะเราอะมีเขาว่าส่งอันนี้มาด้วย
อ่า
อันนี้จะเป็นฝาปิดที่แบบเออมีนี่ด้วย
มีอะไรมีอะไรไหนดูดิ
นี่
มีอะไร
เอาช้อน
อันนี้เป็นรูปช้าง แต่อันนี้ดูเหมือนสต
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่แพรวแกะให้ครับ
พี่แป้
นี่
อ่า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 อยากเล่นให้พี่แพรวแกะให้โอเค
นี่เอาไป
อ่าอ่าอ่า
อ่ะเอาตรงนี้ ขอกินไอติมเพิ่มก่อน
อ่าพี่แพรวขอเติมพลังหน่อยพี่แพรวขอเติมพลังหน่อยพี่แพรวขอเติมพลังหน่อยอืมเป็นไง
รู้สึกอร่อยมาก
ไอติมอะไรอ่ะไอติมอะไรยี่ห้ออะไร ไอติม
โอ้มันนิ่มอ่ะนิ่มเดินแล้วมันมีน้ำจบมันหอมมาก
อ๋อ อ๋อหอมมากใช่ไหมหอมมากใช่ไหม
เหมือนเหมือนเหมือนสตรอเบอรี่เลยอ่ะ
โอ้โหเหมือนสตรอเบอรี่เลยเหรอ
ใช่
อ่า
มันติดมือ
สนุกไหมเนี่ย สนุกไหม
มันไม่ติดมือเลยนะ
สนุกไหม
สนุก
โอ้โหไม่น่าเชื่อเนี่ย มีครบทุกอย่างเลย มีโทรทัศน์ มีตู้ มีตู้ไมโครเวฟ มีห้องน้ำมีตู้เย็น ไหนไหนดูตู้เย็น เดี๋ยวป๊าป๊าดูตู้เย็นก่อน ดูตู้เย็นสิ
แต่แต่ไม่ติดมือใช่
โอ้ตู้เย็น มีตู้เย็นจริง ๆ ด้วยเพื่อนๆ
เรามีเพลงด้วยนะทุกคน
โอ้ พีทแพลวพิมพ์ พีทแพลวพิมพ์ไม่ได้หลอกนะ โอ้มีตู้เย็นจริง ๆ ด้วยครับอ่าเป็นไง
พูดจริงเห็นไหมบอกแล้ว
เห็นไหมมีน้ำแช่เต็มเลย โอ้โห
มีเสียงเพลงด้วยนะทุกคน
ไหนไหนดู ไหนดูเล่น ไหนดูเล่นหน่อยเร็ว
แกะไม่ออกอ่ะ
แกะไม่ออกแกะดีๆสิคะ
พี่แกะ
เออ เมื่อกี้เห็นว่าในลิ้นชักตรงนั้นมีกรรไกร
อืม อ่า เดี๋ยวหยิบกรรไกรให้
อ่ะ
ป๊าป๊าจ๋า
มีกรรไกรครบเลยอะ
ใช่
มีกรรไกรครบเลยอะน้องแพรโอ้โห
ป๊าป๊า ป๊าป๊ารู้ไหมอันเนี้ยเป็นที่กวาดไม่ให้มันติด
เออ อย่าเลอะรถนะ ให้มันเล่นอยู่ในนี้นะ เออ
ดูนี่สิมันเป็นมันเป็นลมปอน
มันเป็นลูกบอลอ่ะ น้องพิมพ์ปั้นเป็นลูกบอลเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห ชอบไหมอ่ะ
ชอบ
ชอบจริง ๆ เลยเหรอ
ใช่คือชุมมาเล่นตอนผู้ชายเลยสนุกอ่ะตอนนั้นที่ชุมเล่นดินน้ำมัน
ค่อยๆพูดสิเพื่อนๆฟังไม่ทันเลย
เออพูดเร็วอ่ะพูด
พูดเร็วจังเลยไหนน้องพิมพ์เล่นอะไรเมื่อเช้าเล่นอะไร
ป้าจะเอาเล่นดินน้ำมันอ่ะป้า
ลง
ใช่
แล้วทำไมต่อ
แต่
นี่เดี๋ยวเราอ่ะจะ
แต่ดินน้ำมันหายทำหายไปแล้ว
โอ้โหในน้ำมันหายไปแล้วเหรออ่าเอากรรไกรมาเก็บเร็วตัดเสร็จยังตัดให้หมดเร็วแล้วกรรไกรมาเก็บเออ
อ่ะเดี๋ยวตัดให้หมดก่อนตัดให้หมด อ่ะ
อ่ะพี่แพรวตัดให้เพื่อนๆดูกรรไกรเป็นของมีคมอันตรายใช่ไหม
เดี๋ยวตัดให้เดี๋ยวตัดให้ ใช่ต้องให้ผู้ใหญ่อะไม่นะ
ใช
แต่หนู่แปดขวบแล้วหนูใช้ได้
หนูใช้เป็นใช่ไหมหนู
ตอนนั้นน่ะ พีทอะใช้กรรไกรไม่เป็นไปตัดนิ้วตัวเอง
ตัดนิ้ว ตัดผมมันเองด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ใคร
ตอนนั้นหนูตัดผมตัวเอง
ตัดผมตัวเอง แล้วไปตัดผมพี่ด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่เออใช่ตอนนั้นน่ะ
พี่แมวตัดผมหนู
โอ้โหตัดผมน้องทำไมล่ะลูกนะ
ป๊าป๊าจ๋ารู้ไหมตอนนั้นอาจจะไปกินข้าวแล้วพี่แพรวเอากรรไกรมาให้หนูหนูจะอีกใช่ไหมแล้วพี่แพรวก็มาแบบมาโดนนิ้วหนู
อ๋อมาโดนนิ้วหนู เพราะฉะนั้น
ก็เลย
ก็คือตอนนั้นยังไม่รู้เรื่อง
ถ้าถ้าใช้กรรไกรต้องระวังถูกต้องไหม
ใช่
ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นหนูยังเด็กแล้วไม่ค่อยรู้เรื่อง
ใช่ไหม โอเค ตอนนี้โตแล้วใช่ไหม
ใช
กี่ข่วบแล้วคะ
เออเก้าขวบแล้ว
น้องแพรวเก้าขวบ
แปดขวบแล้วค่ะ
น้องพีทแปดขวบ น้องพิมพ์กี่ขวบสี่
สี่
สี่ขวบ
ขว บ และน้องโฟกี่ขวบ
เออสามเดื
สามเดือน
โอ้ยสี่อ๋อ
อน
ถึงชื่อสี่ซ่าพาตะลุยใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าวันนี้เรามาสามชา
สามชาก่อนใช่ไหม
ใช่
โอเค อ่าไหนลองเล่นให้เพื่อนๆดู สนุกไหม
นี่
อืม
สนุกมากเลย อ่า อันนี้คือที่ทิ้งให้
ทำไมถึงชอบรถบ้านไหนบอกสิ
ก็คือคือว่าที่ชอบแบบบ้านก็คือมีของเยอะแล้วก็มีเตียงนอนนะที่จะนอนด้วยกันอยู่ได
โอ้โห อ้ืม มีเตียงนอน
นี่ไงดอกไม้
อันนี้ผ้าครบเลย เตียงนอนใหญ่นะครับ สี่คนห้าคน เด็กสี่คนห้าคนนอนสบายเลยนะเนี่ย
อะไรน้ำมันอยู่ทหาร
นอนได้สบายเลย โอ้โห ดูสิ
ไม่พิมพ์มันต้องเช็ดสี
สูงอันนี้ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ สูงนะครับหนึ่งเมตรนะครับ ความสูงก็จะนอนสบายหน่อยก็เราก็จะเปิดได้นะครับ ด้านข้างเราก็จะเปิดได้นะครับ เปิดได้หมดเลยนะครับ เนี่ย เราเปิดได้หมดเลยนะครับ
เอาล่ะป๊าเอาเงินไกลเก็บ
เราเปิดสั่งของซื้อของก็ได้นะครับ
นี่ แล้วก็คือตรงเนี้ยคือใหญ่มาก
โอเคเนี่ยเรามีโทรทัศน์จริง ๆมีมีไมโครเวฟโหมีครบหมดเลยมีแอร์
นี่ สมมติเราอ่ะสั่งอะไรมา
มีวิทยุมีชุดเครื่องเสียงนะครับ นะครับ มีชุดเครื่องเสียงครบหมดเลยโอ้โหมีห่น้าเด็กๆถึงบอก
ใช
โอ้โหมีมีที่อ่างล้างมือ มีห้องน้ำโอ้โหสวยเลย
เวลาเวลาอย่าล้างมือเลย
ห้องน้ำสวยเลยดูสิโอ้โห
เวลามันติดมือเราเราก็ไม่ล้างมือเลย
ใช่ เวลาเราเล่นดีน้ำมันในรถอ่ะ
สำหรับคนที่สนใจรถบ้านแบบนี้ก็ปรึกษาได้นะครับ ปรึกษาได้ หรืออยากได้แบบให้ลูกมานั่งเล่นแบบนี้ได้เลยนะครับ ปรึกษาได้เลยนะครับ เออ
ไอ้จีน้ำมันดุ
โอ้ยน้ำมันหล่นอ่ะเก็บดีๆครับอ่ะเล่นให้เพื่อนๆดู เนี่ยครับ เด็กๆก็นั่งเล่นกันสบายเลย
ลูกขอหน่อย
นั่งเล่นได้สบายเลยฉันขึ้นไปนอนโหนี่ถ้าไปต่างจังหวัดสบายเลยใช่ไหม
ขอหน่อย
ใช่เพราะว่าเวลาไปไหนมาไหนก็จะหลับตลอดเลย
โหขึ้น อืม เออเราก็นอนไปเลยใช่ไหม
นี่หัวใจ
โอเค ไหนพี่แพรทำอะไร
นี่
หัวใจ
หัวใจ
โอ้โห แล้วอะไรต่อพี่ทำอะไรพี่ทำอะไร
อ่ะอันนี้ตั้งไว้หนึ่งอัน
พี่ทำอะไร
พี่ทำรูปช้าง
พี่ทำรูปช้างโอ้ยนี่รูปช้างสวยเลยอ่ะเก๋เลย
ที่ทำข้าว
พิมพ์ทำอะไรกับข้าว
ขับข้าวใช่
โอ้ยน้องพิมพ์ทำกับข้าว โอ้โห
ทำกับข้าวเหมือนเป็นรถกับข้าวเลย
กับข้าวข้าวกับข้าว กับข้าวข้าวกับข้าวใช่ไหมใช่ไหม
เวลาเอ่อแถวเอ่อหน้าบ้านเราอ่ะจะมีรถกับข้าวมาตอนเย็น
แล้วมันร้องไงไหน
ร้านกับข้าวร้านกับข้าว
กับข้าว
<laughs> รถกับข้าวร้องไงนะรถกับข้าวร้องไง
กับกับข้าวค่ะกับข้าวมาส่งแล้วค่ะ
อืมโอ้โหเล่นกันสนุกเลย
แต่ทำไม่เสร็จนะคะ
โอ้ยมีทั้งมีไอติมกินสบายเลย
แต่ยังไม่ปานนะคะ ยังทำไม่เสร็จ
เออ ยังทำไม่เสร็จใช่ไหมอ่ะทำไม่เสร็จเร็วทำไม่เสร็จ
เหมือนน้องพิมทำมันก็คือ
เดี๋ยวจะทำอาหารให้ฟัง
เออ
เป็นขนมปัง
เมื่อกี้ได้ยินพี่พูดว่า
ขนมปังอะไร
เดี๋ยวจะทำเออดินน้ำมันให้ฟัง
เออ
ไม่ใช่พี่จะบอกว่าพี่ทำอาหารให้ดา
จะเอาออก
แล้วพี่แพรทำรูปอะไรต่อ
รูปช้างเหมือนพีชเลย
โอ้ยไหนดูดิ ช้างสวยยัง
นี่ นี่ช้างเหมือนเดิมนี่
ช้างไม่สวยอ่ะ ช้างแพรวอ่ะ อยู่ไหนอ่ะหืม
กำลังจะทำอยู่เลย
โหเนี่ยนะครับ จะมีกล่องระบบกล่องนะครับ ของ
มัน
ของของทีวีนะครับ ของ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 ทีวีก็จะต่อได้เลยนะครับ ก็คือจะมีครบให้หมดเลยนะครับ ก็อ่าสำหรับคนที่สนใจก็ดูได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ครบเลยโอ้โห
ชุดจะตัด
ครบครันครับ อันนี้นะครับ สวยมากครับ สวยมาก ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นรถบ้านจริง ๆ นะครับ เหมือนบ้านจริง
อ่าเอาสูใจไหม
ๆ นะครับ
ป๊าป๊าหนูทำได้
ในบ้านมีอะไรเราเรามีหมดนะครับในบ้านมีอะไรเรามีหมดนะครับ
อ่ะ ป๊าป๊า ป๊าป๊า
ครับ
ป๊าป๊าดูดิหนูทำหูช้างขาด
โอ้ยหูช้างขาดเลยแพลว
หนูทำเก้าอี้สีชมพู
อ่า วันนี้เราพาเพื่อนๆวันนี้เราพาเพื่อนๆมาดูดูรถแล้วนะครับ
เฮ้ยสวยดีนะ
แล้วมาเล่นอะไรโชว์เรียบร้อยแล้ว
ได้
นะวันนี้ ลาเพื่อนๆดีฝ่า เดี๋ยวเราจะได้เล่นต่อกันต่อใช่ไหม
ใช่ งั้นเดี๋ยวเราขอตัวลาก่อนนะคะ
อ่า
อย่าลืม
เดี๋ยวไว้เจอกัน
กด
กดไลค์
คลิปหน้า
ไลค์กดแชร์
อย่า
เจอกันเจอกันคลิป
กด
อย่า
หน้า
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ
อ่า
แต่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ
กดกระดิ่ง
แต่ว่าอย่าลืมเลยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้ง
กด
ใช่พอเวลาเวลาพีทแพรวพิมพ์มีคลิปใหม่จะได้ดูได้เลยใช่ไหม
ใหม่นะคะ
ใช่
ใช่
ใช่ไหมฝากเพื่อนๆด้วยนะ
ค่ะ ใช่
บ๊ายบายคลิป
บ๊าย
บ๊าย
ใหม่
บาย
บาย
คลิปใหม่จะมีเตือนทุกวันนะคะ
ค่ะ
โอเค ได้ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบาย
บ๊ายบา
จุบุจุบุค่ะ
ย บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
น้องพิมพ์บ๊ายบายเร็วน้องพิมพ์บ๊ายบา
บ๊ายบายก่อน
ยค่ะบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย